6 ทุ่มพี่ก็เรียก6 ทุ่มนะ
เหมือนแบบ7 โมง7 โมงกับ1 โมง
ไม่นานอะไรคือไม่นาน พูดถึงเรื่องอะไรเนาะเมื่อกี้คือแบบไม่นาน
นานอยู่
น้องเต้นกับน้องเบสด้วยใช่วันนั้นน้องเบสมาชวนเต้น
พี่เวทน่ารักมากเลยค่ะทุกคน
FC น้องเบสพอดีเขินเลยใช่ไหมวันนั้น
เขินหนูเต้นไปไม่เป็นเลย
มีคลิปด้วยถ่ายหลักฐานไว้แล้ว
หนูเขินมากวันนั้นหนูแบบ น้ำตาจะไหลทุกคน <chuckles>
น้องน้อง friendly นะน้องน้องน่ารักจริงๆน้องเบส่นะ
ใช
คือน้องน้ำกลับไปนั่งโต๊ะแกก็ลากออกมาจากโต๊ะแล้วก็ไปเต้นพอน้องน้ำไปยืนเขินๆแกก็
แล้วพาพี่เบสชวนเต้น
ทำท่าไอ้นี่ใช่ใช่ น่ารักน่ารักน้องเบสอ่ะไอเขาเรียกว่าอะไร friendly
ใช่ ไม่คิดเลยวันนั้นว่าพี่ๆจะมาชวนไปเต้นเพราะว่าแบบว่าน้ำอะแบบไม่เคยไปไหนกับพี่เต้ยแบบนี้เลยเคยไปเจอพี่ๆเลย พี่เบสทำจริงเหรอใช่ค่ะพี่น่ารักมาก
ใช่ครับ ในงานวันเกิดเฮียเบิ้ลนะครับ เฮียเบิ้ลเพื่อนเยอะ
พี่เปิ้ลตลกมาก
เพื่อนเยอะมาก ปิดร้านเลี้ยงเนี่ยวันนั้นน่ะ
สนุกเลยสนุกมากค่ะ
ลงเต้นลงเต้นเดี๋ยวให้ทุกคนดูตัวอย่าง
<chuckles> เอาไม่เอา ไม่เอาหนูเต้นอุบาทมากทุกคนคือหนูเขินอะ คือหนูเขินแล้วเห็นว่าเราอยู่กับดาราที่เราชื่นชอบอะเราก็เต้นไม่ออกเต้นไม่เป็น
เดี๋ยวให้ดู เต้นหน้าเวทีด้วยนะ
<chuckles> หนูอายมากทุกคนอย่าดูทุกคนออกออกออก โอ้ยอ้วน อุ้ยน่ารักจังเออไอตรงนี้น่ารักที่เต้นพร้อมกันนี่ อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้คนไหน <chuckles>
ยังไง
นี่ไงนี่ไงพี่เบสทุกคนนี่นี่พี่เบส พี่ทุกคนน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะที่ชวนหนูไปเที่ยวเอ้ยที่ชวนหนูไปเต้น หนูดูแล้วหนูยังเขินอยู่เลยหนูไม่กล้าดูคลิปเลยหนูเขินมาก อันนี้ อุ้ยมีของหวานไหมอ่ะอ้วน อุ้ยแต่วันนี้ก็กินเคฟกล้วยไม่เป็นไร
อืมพอแล้วแหละ ลงเลยครู Sorry บัวบอก ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไรนะครับ
เพลงใหม่
เราฟังเพลงใหม่ให้หน่อยนะ ออกจะน่ารัก ลงโซเชียลค่ะพี่วิวบอก <laughs> พี่วิวบอกลงโซเชียลค่ะ
ไม่เอาไม่กล้าลงหนูเขิน
เดี๋ยวอาจจะ มีแอบๆลง story ให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน แต่น่ารักดีน่ารักดีพี่ๆเขาน่ารักเขาก็พยายามชวนน้องน้ำเต้น
ใช่
เขาก็เห็นเราเป็นเด็กใหม่ด้วย
เพราะว่า
เด็กใหม่ไม่กล้าแสดงออกแต่เขากล้าแสดงออกเขาก็ลากไปเต้นหน้าเวที
เพราะว่าโต๊ะหนูอะมีแต่พี่
นี่จะผู้ชาย
มีพี่เต้ยเออมีแต่ผู้ชายพี่ตามพี่ขวัญพี่ตาอะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนหนูไปด้วย
อืม เขากลัวเขินกลัวเนี้ยไม่สนุก จอยดี
สนุกสนุกมากพี่ๆแต่ละคนร้องเพลงเพราะมากวันนั้น
โอ้ก็มีแต่นักร้องเนาะ
<chuckles>
วันนั้นมีแต่นักร้องเนาะ
พี่เต้ยก็ขึ้นไปร้อง
งานวันเกิดเฮียเบิ้ล
โดน
ไปร้องอะไรไม่ได้เตรียมตัวอะไรด้วย
โดนเฮียเวิร์นแกล้งด้วยแกล้งจก
จกจริงเลยแล้วบีบใคร
เฮ้ย หน้าเขียวเลยไหม
บีบโดนตัวอันนั้น
<chuckles>
ถ้าโดนไข่จริงๆอะจุก
อ่า
แต่บีบโดนชิเมโจไน
<chuckles>
บีบโดนหนอนชาเขียว ไปพิษณุโลกไหนพิษณุโลกยังไม่มีแผนนะครับ พี่เต้ยใส่ตารางการคร่าวๆหน่อยค่ะได้เลยน้องทิพย์ ก็ที่ผมจำได้คร่าวๆนะ วันนี้สไปซี่ วันที่ 9เอ้ยวันที่8ครับวันที่8ตะวันแดงอุบล
แปด
วันที่9ร้านเดอะมูนสระบุรี
แล้วก็
จำได้เท่านี้แหละ
26หรือ28นี่แหละที่กรุงเทพอีกรอบแล้วก็มีพัทยาก่อนหน้านั้น
อ๋อ มีชายคาพระกาย
10เท่าไหร่อ่ะ 10
แล้วก็มีพัทยาด้วย ร้าน นัชชาขับ ก็จำได้เท่านี้
แนะนำการปลูกผมหน่อย
ปลูกผมเหรอครับไม่เจ็บเลยทุกคน ไม่เจ็บเลย จะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาหลังจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ตัวจริงครูเต้ยโคตรหล่อจริงค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
ตัวจริงหล่อมาก
เจอที่ไหนครับ
เจอตรงนี้แหละ ไม่อาบน้ำยังหล่อทุกคน ตื่นมาก็หล่อเลย
เนี่ยเห็น เขายังบอกพี่เลยว่าดูเหมือนคนไม่อาบน้ำเหมือนคนเมาไม่สร่าง
<chuckles> อันนั้นอาบน้ำเราไม่ใช่เหรอภาพนั้นอะ
น้องน้ำโดนผมใส่ของเข้าไปหลงผมมาขนาดตื่นมา วันนั้นไปเจอผมก็
<chuckles>
ปิ้วปิ้ว น้องน้ำถามว่าอันนี้คืออะไรก็เลยบอกว่าเป็นยันเสน่ห์
<chuckles>
วันนั้นที่พี่เห็นหนูพี่ก็เลยทำอย่างนี้ใส่
หนูว่าใช่แน่เลยอ้วนแบบจับมือแบบเนี้ยจับแว่นอะไรเงี้ย
<chuckles> ใช่ไหมจับแว่นแล้วก็แบบ ให้เห็นตรงนี้ใช่ไหม
โดนมนต์สะกด
ยังไง นี่แหละทุกคนหน้าเวทีระวังนะ
อ้ายเราไลฟ์มาจะชั่วโมงแล้วมั้ง
ไว้ไว้ เออโอเคเดี๋ยวจะได้ลงแล้ว
เพิ่มไว้ ได้
ใช่ไหมมันจะหมดเวลาใช่ไหม
ไม่มันให้เราไม่ขยับเฉย
อ๋อ จะปิวไหมน่ะ
ๆพี่เขาบอกเจอที่ร้านนวด นวดนวดนวดแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออ ใครอ่ะ
เจอหนูที่ร้านนวด
เราเวลานวดเหรอ จะทำอะไร
เนี่ยค่ะ บ้าเขาบอกว่าเจอร้านนวดหมายถึงเจออ้วนหรือเปล่า
ร้านนวดแถวไหนผมไม่เคยไปนวด
แน่ แน่พี่เต้ยกลัวการนวดมากนะทุกคนแค่หนูจะนวดให้เนี่ยหนูแบบเอออ้วนปวดหลังไหมกลัว กลัวโดนเส้นโดนอะไรเงี้ย
เป็นคนอันนี้ครับประสาทสัมผัสดี มันแบบจั๊กจี้นะเป็นคนจั๊กจี้ง่าย จริง
<laughs>
เฮ้ยสวัสดีครับหมู่วายหมู่วายสวัสดีครับ อยู่ไสน้อ น้องวายน่ารักนะน้องวายอ่ะวันนั้นมาดูคอนเสิร์ตที่อุดร มากับทนายโนบิตะ
<laughs>
ทหารกับทนายมาเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะมื้อนั้น เมา เมื่อบ้านถึงเมียดาวบูน่ะ ลอยเมียมาหาผมพร้อมนี่หมู่วายมื้อนั้น อ้าย ผมมาแต่ขอนแก่นนี่ผมลอยเมียมา
แฟนเขามาดูอยู่ทำไงเนี่ย
บอกไปแล้วโดนแน่หมู่วาย
อ๋อ
ลอยเมียมา แล้วทีนี้ ชวนเราไปจกต่อด้วย
ฮะ <laughs> ทำวันไหน
มันใส่ร้ายแก
อ๋อ
แล้วก็ชวนผมไปจกต่อด้วย บอกว่าเขาเป็นสมาชิกด้อมจก หมู่วายนะครับ
ครูผมบ่ได้ชวนครับ
<laughs>
<laughs> แฟนพี่แกนั่งดูอยู่ข้างๆได้ทำไง
ผมไม่รู้ครับว่าเขานั่งดูกับแฟนหรือกับใครแต่วันนั้นน่ะผมเล่นที่อุดร เขาก็เข้ามา กับทนายโนบิตะนะครับแล้วก็คุยกันนี่แหละ แล้วก็ว่าไอ้ไปโจ๊กข้างไหนเฮ้า ผมเมาเลยได้นี่ผมลอยเมียมากตั้งแต่ขอนแก่นเพิ่นนะ ผมจำได้ครับหมู่วาย มันออกไปแล้วดิ
<laughs> มันกดบล็อกเรียบร้อย
<laughs> กดบล็อกคู่ตัวแล้ว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไรครับทุกคนแล้วกินข้าวเสร็จร้องให้ฟังได้ไหมครับ
เดี๋ยวติดคอร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้แฟนเด็ก
หมู่วายหายเลยไปเลยเมียบิดหูขาดแต่มั้งอะ
ทำไมพี่บอกให้ร้องเพลงให้ฟังแป๊บหนึ่งนะคะให้พี่ไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวติดคอนะคะ
เดี๋ยวร้องให้ฟังนะครับ
อยากกินของหวานอะทุกคนมันมีวันหนึ่งหนูไปมอวันนั้นหนูแบบเรียนทั้งวันน่าจะวันพฤหัสที่แล้วหนูกินไอติมไปสองถ้วย พอกลับคอนโดมาหนูก็ไปซื้อไอติมกินอีกสองมั้งใช่ไหมที่รักหรืออะไรนะไปสี่เลย
ครับ ไอติมไปสี่แก้วไอ้ไปสี่ถ้วยอ่ะ
ถ้าหนูอ้วน อ้วนจะรักหนูไหม
วันกู รัก
ถ้าหนูเป็นจิ้งจก
รักดูแต่ก็อาจจะไม่กล้าเข้าใกล้
เอ้า อ้วนก็ให้หนูนอนข้างๆเหมือนเดิมไหม อ้วนจะกล้าลูบหัวหนูไหม ไม่ต้องจับแบบนี้ลูก ทุกคนทานข้าวกันยังคะ
อ้าวตอนตั้งใจอ่านมิ้นก็ไม่มีอะไรมามีแต่อะไรเนี่ย พี่ดำสวยมากพี่เต้ก็หล่อขอบคุณครับ
จะลือ
น้องน้ำ ใส่นาฬิกาของอะไร
มองไม่ออก มัน
นาฬิกาอะไรที่รักสวาดอบกี้สวาดอบกี้อะไรนี่แหละทุกคน
ตอบรอบที่1,800,000นะคะ เดือนนี้มีคอนระยองไหมยังไม่มีใช่ไหม พี่น้ำมีแพลนทำจมูกไหมไม่มีเลยค่ะพี่กลัวเจ็บ
ไม่ต้องทำหรอกนี่แหละสวยแล้ว ยังตื่นยังตื่นแล้ว
สวารอฟสกี้ คุณเต้ย
ไม่ใช่หน้าเด็กนึกว่า14ฟอร์ฟิลน้องฟิลสุดยอดลูก ขอบคุณมากน้องฟิล น้องฟิลคือ top เมนของวันนี้เลยนะพี่ให้เป็น top เมนของวันนี้เลยนะ
ให้โอกาสเอ้ยไม่ใช่อะไรนะยิ่งโตยิ่งสวยขอบคุณค่ะ หมูวาย มาฝากร้านแซ่บแจ่วฮอนแล้ว
ร้านแซ่บแจ่วฮ้อน ของหมู่วายนะครับ อร่อยมาก
แจ่วฮ้อน อยากกิน
แล้วจะกลับขอนแก่นจะพาไปกิน
โอ้ยอยู่ขอนแก่นเหรอคะ
ใช่ครับ
อะไรที่เป็นแบบจอจาน
อยู่ ตรงไหนน้องวานเอ้ยน้องวายเดี๋ยวบอก
อ๋อนี่ไง
ยังไง ฝากร้านแจ่วฮ้อน น้องวายด้วย แล้วต้องกลับขอนแก่นจะพาน้องน้ำไปกินน้องวาย
หนูชอบมากเลยแบบ
อยู่บ้านอยู่บ้านมั้ง
แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่ม
น้องน้ำชอบกินแจ่วฮ้อนใช่ไหม
ต้องพาน้อง พี่ขวัญมาจะกรู
ปลาลงไหลคอยเขามาแล้ว
<chuckles> มีพี่ขวัญเหรอคะ ครูเต้ยอิ่มได้ยังคะ สั่งอีกสักจานบ่อ้ายเป็นตาบ่อิ่ม <chuckles>
ไป น้องน้ำท้องเหรอ
หนูกินอิ่มค่ะพี่ <chuckles>
เป็นวงหนูเหรอ
พุงหนูเหรอ พี่อย่าแซวแรงสิคะ หนูก็มีหัวใจ นี่ไงเป็นชั้นเลยอ่ะ อาจจะสะสม
ไอ้บูลลี่กันนี่หว่า
อ้วนท้องมาดิดู ไม่ยอมเปิดเสื้อพอท้องใช่ไหม ท้องเสีย
น้องน้ำกินแต่ของหวานใช่ครับ
มันจะดุหนูเหรอ
ใช่
เมื่อเช้าหนูสั่งโจ๊กมาให้พี่เต้ย
ต้องกินโปรตีน
พี่เต้ยกินโจ๊กส่วนหนูกินเค้กกล้วย
เออชุดน้องน้ำได้ครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อยู่หลังศูนย์อะไรน้องวานน้องวายน้องวายพูดเมื่อกี้
เนี่ย อยู่หลังศูนย์ราชการตชดขอนแก่นด้วยครับน้องส่ง location ให้ทางแชทครับพี่ชาย
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
นะพี่จะกลับประมาณช่วงหลังวันที่10ครับ ผมกลับช่วงหลังวันที่10เดี๋ยวไปนั่งกิน แจ่วฮ้อน
จะไปซด
น้องน้ำชอบกินแจ่วฮ้อนมาก
ยิ่งอากาศหนาวๆตอนกลางคืนกินนะทุกคนอร่อยเลย
เออไม่งานนั้นเข้ามาเพิ่มแล้วงานให้ไลฟ์สด
ของอ้วนเหรอ
ของหนู
มาทางไหน เขาไม่ได้ทักมาหาหนูเหรอคะ
ทักมา แม่ทักมาหาของพี่แต่พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้น้องไลฟ์สดเก่งกว่านี้ก่อน ก็เลยไม่ได้รับงานไลฟ์ หน้าเหมือนกันเลยสวัสดีครับ คอนแทคของอะไรครับ
เขาไม่สปอนหนูค่ะพี่ เอาไลน์แคปไปหาได้นะคะพี่
สายตาสั้นเท่าไหร่
เอาพี่ดักเท่าไหร่
ไม่ของพี่เพิ่งเริ่มต้น ประมาณ80 90เองมั้ง
ล่าสุดยังไม่ได้ไปวัดค่ะ
เพื่อนน่ารักเหมือนคนอายุ20ขอบคุณครับ เห็นไหมก็มีแต่คนชมว่าหน้าเด็กหน้าเด็กแต่ทำไมอ่ะ คลิปล่าสุดน่ะไปบูลลี่ผมว่าเถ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 าผมก็เลยเครียดเนี่ย
อ้วนทำตาหยีแล้วเสื้อมันก็แปลกๆแล้วทรงผมก็แปลกๆด้วยมั้ง
ก็เลยงอน
เนี่ยก็หล่อออก เด็กจะตายใส่สนุปปี้เลยเนี่ย
ไปกุ๊บไปดู
คนละตัวค่ะ หมูไว้บอกหมูวายพี่วายเหรอหรือพี่ไว้
อาๆน้องวาย
มาวันไหนจะไปต้อนรับน้องน้ำ น่าจะ10กว่าๆเดี๋ยวอ้วนค่อยทักพี่ไป
10 กว่าๆใช่เดี๋ยวทักหาใน LINE ในแชต อย่าทักมาแต่เรื่องจบเด้อ
อ๋อเขาบอกว่าเสื้อคลิปล่าสุด ใส่ตัวนั้น
ใช่จะไม่ใส่แล้วแหละ ใส่แล้วก็บอกว่าแก่
เหมือนพี่กับน้องพ่อกับลูก
ใช่
คุณตากับหลาน
แฟนกัน
Sugar Daddy นะคะ
Sugar Daddy เธอไว้นะจะพาให้พ่อ
อ๋อฟ้ารักพ่อ เออ หนูจะเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำฟ้า
ทำไม
เพราะว่าทุกคนไม่รู้เป็นไรเวลาแบบหนูเจอเพื่อนใหม่ใช่ไหมหรือแบบน้องใจก็เหมือนกันน้องจำชื่อหนูไม่ได้ทีแรกน้องเรียกหนูว่าพี่ฟ้า แล้วหนูใครคือฟ้าคะ แล้วแบบเพื่อนหนูก็เหมือนกันแบบหนูบอกพี่ว่าชื่อน้ำแต่เพื่อนหันมาเรียกฟ้าหนูก็เลยทำไมหนูหน้าตาเหมือนคนชื่อฟ้าเหรอทุกคนทำไมทุกคนแบบเรียกหนูว่าฟ้าแล้วหลายคนมากที่เรียกว่าฟ้าอะไรเงี้ย มี plan ทำจมูกไหมคะอ้วนมี plan ทำจมูกไหม
ผมเหรอ 3 รอบแล้วทุกคน
จมูกหนูแหมบเหรอทำไมพี่ๆเขาต้องถามจะทำจมูก
ไม่ เข้ากับหน้าหนูแล้วไม่ได้แมท ที่หลังดีแล้ว
หนูอยู่ข้างอ้วนจมูกหนูมันดูแหมบหรือเปล่า
บ้าเหรอ จมูกพี่ออกจากธรรมชาติ ไม่ได้ทำนะ
หมอทำ
หมอทับ
<laughs> มุกนี้เล่นพันรอบละ
สวยแล้วมีแล้วอย่าทำเลยครับใช่
ขอบคุณนะคะ อุ้ยที่รักหนูยังไม่กินน้ำส้มเลย
เอาแก้วนี้ไปตั้งแทน
ทุกคนอย่าลืมกินน้ำส้มนะคะ
คนก่อนที่รักเอา <laughs>
ทำไมมันมีน้ำนะบนเรามาลองชิมกันว่าจะเหมือนกันไหมด้านล่างกับด้านบน
ลมไหมเนี่ยที่รักตั้งใหม่หน่อยมันอันนี้ไม่ตั้งแก้วครับใช่ เอียงไหมเอียงแล้วนะ
อันเนี้ยที่รักตั้งเอียง
ไม่ ที่รักถือโทรศัพท์
อ่ะ
ไม่ไงนี่อ่ะ โอเคเมื่อกี้มันโดน ร่องไม้
อุ้ยอร่อย ที่รักหนูอยากเข้าห้องน้ำ มีจิ้งจกไหม
ไม่มี มีแต่ตุ๊กแก
เดี๋ยวหนูมา อุ้ย หรอไม่มีนะ
ระวังกางเกงเขาหลุด
เนี่ยหนูจะตะโกนนะ
ทุกคนช่วงนี้อยู่กับ เพื่อนไปก่อน มีอะไรจะคุยกับผมไหม ที่บางนาครับ ร้องเพลง โหเพิ่งมาร้องเพลงแล้วเหรอ ใบเตยครับสวัสดีครับใบเตยจ๋า สวัสดีครับ SFC จาก ทับเบิกค่ะว้าวสวัสดีครับทับเบิก น้ำส้มแซ่บด้วยกันนะเนี่ย วันนี้ไม่มีงานมีครับวันนี้ขึ้นตี 2ครับสไปซี่นะครับเพชรบุรี15มาแซ่บๆครับ ส้มไว้ประดับแก้ว มาทันแล้ว กินแล้ว น้ำส้มปั่น คนกัน คนให้น้ำกัน น้ำส้มนะทุกคน ก็งงเหมือนกันว่าเป็นน้ำส้มอะไรทำไมมันแบบมันนอนน้ำเดี๋ยวลองชิมนะ อร่อยนะ เบียร์ดิ <laughs> วันนี้น้องเฟียซ่า เบียร์สิแก้วใหญ่วันนี้เมาพอดีกินน้ำส้มครับน้ำส้ม ผู้เฒ่าข้างล่างมันหนาว นี่ครับ สิ้นเดือนไปหาได้เลยครับน้องกิฟต์วันนี้ไม่มาหรออยู่กรุงเทพนะวันนี้เล่นที่สไปซี่อ่ะ กูเตยกินแซ่บใช่ครับ กลับละฮ่าฮ่าไม่ได้ไปเด้อคืนนี้ตี 2หุ่นเอ้า ทำไมไม่มา เราให้ดูผู้สาว นี่ชุด เอามา
จ๊ะเอ๋
เห็นในอย่าง
ไอ
เพชรบุรี15ใช่ใช่ครับ อยากเห็นเส้นรูปน้องน้ำถ่ายพรีเซนเตอร์ได้เลยเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ
เปลี่ยนฟิลเตอร์หรือเปล่าทำไมสวยจัง
ไม่ฟิลเตอร์เดิม
พิกัดชุดน้องน้ำนะคะ เสื้อแชปกางเกงเอ้ยไม่เสื้อโพเมโลกางเกงน่าจะแชป
วันนี้ไม่ได้กินนะห่อไปกินไหม
อ๋ออยากกินนี้อร่อย
จะกินตอนนี้หรือห่อไป
อ๋อ
พี่ครับ
โอ้
เก็บตังค์เลยนะครับ
โฮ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  ที่รัก
แล้วก็ห่อนี่ให้ได้ไหมครับไม่มีครับ
ถ้ามีเว็บด้วยไหมคะ วันที่25 ธันวาที่รักมีคอนเสิร์ตไหม
ไม่แน่ใจครับทำไมหรอ
เขาจองล่วงหน้าหรือเปล่าอยากให้ที่รักแต่งตัวเป็นซานตาคลอส
พี่แซงไปใส่
ไปให้ของขวัญน้องตั้งใจกับเต็ม
ปีก่อนไง
เหรอ
ปีก่อน พี่จะแต่งตัวไปเซอร์ไพรส์ลูกใช่ไหมแต่ทีนี้มันไม่มีชุดซานต้ามันหมดพี่ก็เลยได้ชุดแซนตี้
<laughs>
<laughs> ที่แรกยังไม่เคยเห็นคลิปใช่ไหม
ไม่เคย
อย่างหา
เหรอ
ได้ใส่ชุดแซนตี้เอาของขวัญไปให้ใจ แล้วก็ให้เสีย
อยากเห็นอะ
น้องเฟียดไม่ไหวได้น้องเฟียดไปเจอกันวันใหม่ก็ได้เมื่อคืนก็เมากันนี่
มีตติ้งเดือนไหนคะ
meeting หรอเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับรอประชุมกันอีกที รอประชุมกันอีกทีครับ ก็อยากให้มันเป็นวันที่ทุกคนมาง่ายที่สุดนะเพราะว่าพี่ๆทางเหนือทางใต้ก็ จะมากันก็อยากให้แบบมาง่ายครับแต่สายกรุงเทพไม่ต้องห่วงหรอกอยู่ใกล้ๆ เพราะยังไงก็จัดในกรุงเทพแล้วเพราะมันใกล้
น้องน้ำยิ่งโตยิ่งสวยหนุ่มๆเพียบครูเต้ยไว้หนวดเลยค่ะ
ไป
<laughs> พูดแบบพี่เต้ยเป็นพ่อเลยอะ
ไปแล้วก็บอกแก่ โอ๊ย
พี่นางลงคลิปบ่อยๆนะได้เลยค่ะพี่ๆมีคอนเทนต์ไหนน่ารักน่ารักส่งมาให้หนูได้เลยค่ะ จะจัดคอนใหญ่ๆเหรอคะ
อะไรนะ
พี่เขาถามจะจัดคอนใหญ่ๆเหรอคะ มีแพลนจะไปกระบี่ไหม
จัดยังไง
meeting คือคอนใหญ่ๆหรือเปล่า
อ๋อ
ว่าจะร้องเพลงไหม meeting เขาทำอะไรกัน
ไม่ meeting ก็รวมๆพี่ FC ทุกคนมาแล้วก็ อุ๊ยทรงผมเท่จัง แล้วก็เล่นเกมกันจัดกิจกรรมกันอะไรอย่างงี้
ว้าวอยากเล่นเกม จะจำ เออ
ธิดา
อยากให้จัดคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ราชมัง <laughs> ยิ้มแหก
ป๊าด สิมีคนพอร้อยคนบ่ของข้อย ไม่อยากเช็คนะขอสแกนนะ คนน่าจะมาอยู่ประมาณ100คน FC เรานี่แหละ100คน เปิดห้องคาราโอเกะจัดดีกว่าอย่าไปถึงราชมังเลย
<laughs>
FC ไม่เยอะขนาดนั้น จัดแถวบางนานะครับ รอดูครับว่าจะ
โอเคค่ะ
อาจจะแถวใน แถวแบบที่แบบ มันมีรถวิ่งเข้าง่ายอะทุกคนเพราะว่าบางคนแบบถ้ามาจากต่างจังหวัดอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะได้แบบมีรถไอ้รถเขาเรียก
จะได้มีรถมา
ขอดูที่คนดู ใช่จะได้มีรถ มีพูดแอปได้ไหมแอป Grab มีแท็กซงแท็กซี่มีอะไรอย่างเงี้ย
รู้ รู้แล้วอ้วนจ้างรถทัวร์แล้วอ้วนก็ไปเป็นไกด์นำอยู่บนรถทัวร์แล้วก็ไปรับพี่ๆน่าสนุกนะอ้วนก็ขับไปรับพี่ๆตามจุดต่างๆ <laughs> จะได้ไปด้วยกัน
แล้วก็จัด meeting ลนบนรถทัวร์เลยไหม
แล้วก็ร้องเพลงเต้นกัน
ไปทัศแบบ feel ไปทัศนศึกษา
<laughs> แล้วก็ไปสวนสัตว์กันนะคะทุกคน อยากให้ไปใต้อ่ะเดี๋ยวถ้าพี่เต้ยมีงานไปใต้จะบอกนะคะ KFC จากสุรินทร์จ้า KFC ที่สุรินทร์
สวัสดีครับ meeting สิงหาเด้ออ้าย เหมาร้านหมูทะเอออันนี้น่าสนใจครับใช่ จะได้โอ้แต่
จ๋า
มันก็จะไม่ได้จัดเกมอะไรกันก็จะมัวแต่กินหมูกระทะแหละผมว่า
เออน่าจะได้กินหมูกระทะ
ขอบคุณครับ ไปเรามูเดี๋ยวพี่ต้องไปอาบน้ำ
โอเค อยากจะ ลงไลฟ์เหรอ
ไปถือไปก่อนก็ได้
ค่ะ
ขึ้นรถค่อยลงก็ได้
คุณแฟนนะคะพี่นะ
โอเค
ฟิลทัศนศึกษาใช่ค่ะทุกคนน้องน้ำนะคะคุณครู น้องน้ำจะเป็นคุณครูพาไป สวนสัตว์นะคะ แล้วก็เราจะไปดู ช้างกัน
ดูถนน
ก็ระวังตกนะ เราสร้างคอนเทนต์ดีไหม
นั่นแหละจะต กน้ำนี่เหรอ
ใช่ เมื่อคืนดูพี่เต้ยเล่นคอนเสิร์ตสนุกมากค่ะโอ้ยน้ำเสียดายเมื่อวานร้านสวยมากนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทางขวาป่ะคะที่รัก
นี่ได้อยู่
ร้านวิวดีมากทุกคนวิวดีจริง จ้ะ
โอ้ย แน่น จะให้ถอดเสื้อเด้อมือนี้เด้อ ห้ามขอเด็ดขาด
เขาก็อาจจะไม่ได้อยากเห็นซิกแพคก็อาจจะอยากเห็นพุงน่ารักน่ารัก
อ๋อใช่ไหม
ใช่
อ๋อแสดงว่าที่ให้ถอดนี่ไม่ได้อยากดูซิกแพคแค่อยากให้แบบเห็นพุงอย่างนี้
ใช่ เขาอยากดูพุงน่ารักน่ารักนุบนิบอะไรเงี้ยที่รักระวังนะ จูงมือหน่อยจ้าเดี๋ยวล้ม นั่นเอาวีลแชร์ไหมคะไอ้แอบลองจับมือ วันนี้ที่สไปซี่นะคะตี 2ไปเจอกันนะคะพี่ๆไปหลับหน้าเวทีด้วยกันค่ะ
เออแน่นท้องแน่นท้อง
อายค่ะ มืดมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้ำจะว้ายแดงเลย น้ำจะขึ้นรถแล้วนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปกันแล้วนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ชับ เสียงหายนะคะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคน
ไม่ได้เดี๋ยวรถวิ่งมันจะอันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะตัด เอ้ย เสียงหมู มา บ๊ายบายพี่ๆก่อน จะไปแล้วนะคะพี่ๆ บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะคะ จุ๊บ
ไปซี่
วันนี้อย่าเพิ่งเจอกันที่ Spicy เพชรบุรี 15 ตอนตี 2นะคะ มาเจอ